สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนนะครับ ในคลองลาดพร้าวนะมา หลายๆชุมชนนะครับ สำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเขา รื้อนะครับบ้านริมคลอง แล้วก็ปลูกบ้านใหม่เพื่อทำเขื่อนนะครับบริเวณ ชุมชนวัด บางบัว สำหรับชุมชนวัดบางบัวนะครับเขาก็ จะตั้งบ้านเรือนนะครับอยู่ทั้งบนบกแล้วก็ริมน้ำ ตรงข้ามกับวัดบางบัว ก็เป็นชุมชนนะครับเรียกว่าเป็นชุมชนแออัดมีผู้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จากแผนการสร้างเขื่อนนะครับริมคลองลาดพร้าวเพื่อป้องกันอุทกภัยนะครับ ทำให้ผู้บุกรุก สร้างอยู่อาศัยตามริมน้ำลำคลองลาดพร้าวนะครับต้องถูกรื้อย้ายออกไปนะครับเพื่อสร้างเขื่อนโดยภาครัฐก็ได้จัดบ้านนะครับมั่นคงประชารัฐเพื่อแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยให้ องค์กรพัฒนาชุมชนนะครับหรือ เรียกกันว่าพอชนะครับ เข้ามาเป็นผู้ประสานงานและก็รับผิดชอบโครงการ ที่ดินริมคลองนะครับส่วนมากก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ของกรมธนารักษ์ชาวบ้านผู้บุกรุกทำกินส่วนใหญ่ก็อยู่มานานนะครับสามสิบปีขึ้นไป ชุมชนวัดบางบัวมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ครัวเรือน มีพื้นที่อยู่สามไร่เศษ ก็มีหลายครอบครัวนะครับที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็มีบางครอบครัวที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ก็มีการสร้างนะครับสร้างบ้านใหม่แล้วนะก็มีรื้อย้ายออกจากริมคลองนะครับก็จะเห็นว่าบางหลังก็ยังไม่ได้รื้อย้ายไป ก็มีอยู่หลังหนึ่งนะครับผมเห็นนะสูงมากๆเลยที่เป็นสองชั้นโดยมากแล้วบ้านริมคลองเนี่ยก็จะ ปลูกสร้างแบบ ง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะก็จะเป็นแบบชั้นเดียวนะครับเสาก็จะเล็กๆ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขารื้อย้ายออกไปนะครับก็จะเห็นว่า คลองได้ถูกขยายกว้างมากๆเลยนะครับตรงนี้ ก็มีการสร้างเขื่อนได้ ระดับหนึ่งนะครับประมาณร้อยกว่าเมตร การรื้อย้ายนะครับก็ ยังไม่ครบทั้งหมดนะตอนนี้ก็เป็นเฟสแรกนะครับมีการปลูกบ้านประมาณสี่สิบหลังคาเรือนนะครับต่อไปก็จะขยายเพิ่มขึ้น ก็มีทั้ง ที่อยู่อาศัยที่เป็นแบบสองชั้นแล้วก็สามชั้นนะครับ สำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกนะครับในครอบครัวเยอะก็จะอยู่แบบสามชั้น ถ้ามีไม่มากก็จะเป็นสองชั้น เท่าที่ดูนะครับน้ำก็ยังดูสะอาดนะครับแล้วก็มีปลาเยอะนะโดยเฉพาะปลาตัวใหญ่ๆนะครับมีว่ายเห็นอยู่เยอะ น่าจะเป็นปลา สวายนะครับจะเยอะที่สุดเลย ชุมชนวัดบางบัวนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยศรีปทุม ก็มองเห็นนะครับ ฝั่งตรงข้ามของผมเนี่ยก็จะเห็นมหาวิทยาลัยศรีปทุม จะเห็นว่าบริเวณที่มีการสร้างเขื่อนแล้วก็มีการสร้างบ้านใหม่นะครับบริเวณนี้ คลองจะกว้างนะ แต่ว่าในส่วนที่ใกล้กันนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามวัดนะตรงนั้นก็จะเป็น บ้านเก่านะครับที่ยังอยู่ริมน้ำตรงนั้นก็คลองนี่ก็จะแคบนะครับเนื่องจากมีบ้านที่ ลุกล้ำลงไป บริเวณริมคลอง ก็ดูมีความปลอดภัยนะครับเวลาน้ำท่วมนะ ก็จะ ลำบากนะครับ ถ้าอยู่ริมน้ำเนี่ยน้ำท่วมก็ลำบากมากๆเลยนะอันนี้ก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความสะอาดนะ สาธารณสุขต่างๆนะครับก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าอยู่ริมคลองนะครับ ก็อยู่ด้านบนนะครับความเป็นอยู่ แล้วก็ความสะดวกสบาย เป็นสัดเป็นส่วนนะครับก็จะดูดีขึ้นดูสวยงาม นะครับตอนนี้ผมเดินมาอีกฝั่งนึงนะครับเป็นฝั่งที่เขา ปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านมั่นคงประชารัฐ จะเห็นนะครับว่าคลองในตรงนี้กว้างนะครับแล้วก็เห็นวัดบางบัวนะครับ พาเพื่อนๆนะครับมา ชมนะครับการสร้างเขื่อนแล้วก็การ สร้างบ้านนะครับปลูกบ้านหลังใหม่ให้กับชุมชนริมคลองวัดบางบัวนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ